ขอเจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังในรายการธรรมะคือคำตอบ วันนี้ก็ได้พบกับพระกิติคุณสิริคุโณ วันนี้ก็จะได้มาแชร์ประเด็นธรรมะเพื่อให้พวกเราได้ชวนคิดกันเกี่ยวกับเรื่องการบวชบวชศึกศึก ทุกวันนี้เราจะเห็นความคิดของคน ที่เขามีมุมมองของ คนที่บวชเป็นพระ บวชแล้วก็สึก บวชแล้วก็สึก บวชบวชศึกศึกอย่างนั้น เขาก็จะมองภาพลักษณ์ไปในทางที่ไม่ดี มันด้วยมีความ ความเชื่อที่สืบมารุ่นต่อรุ่น อย่างเช่นเขาบอกว่าถ้าเป็นชายบวชเกินสามบวชไปเนี่ย ไม่ดีคบไม่ได้อะไรอย่างเนี้ย มันก็มีความเชื่อแบบนี้มา ความคิดแบบนี้มา แต่วันนี้ก็อยากจะ พูดให้ทุกท่านได้ชวนคิดว่า ทำไมเราถึงมองแบบนั้น บางทีการที่เรารับความคิดความเห็นความเชื่อที่เขาพูดส่งๆกันมาเนี่ย โบราณโบราณพูดอย่างนี้มาตั้งนานแล้วเนี่ย เราก็ต้องถามตัวเราว่าทำไม เราถึงควรที่จะเชื่อแบบนั้น มันเพราะอะไร เราเคยหาเหตุผลไหมว่าเพราะอะไร เพราะอะไรทำไมเขาถึงบอกว่า บวชอะไรนะ บวชเกินสามโบสถ์บวชเกินสามครั้ง คบไม่ได้ ทำไมเราถึงควรจะเชื่อ ถ้า คนที่บวชเกินสามโบสถ์เป็นขึ้นไปเนี่ย แล้วคบไม่ได้เนี่ย ทำไมตัวอย่างอย่างพระจิตตหัตถเถระ ซึ่งบวชถึงเจ็ดรอบ ก็บวชบวชศึกๆนะถึงเจ็ดรอบ ได้ยังได้เป็นพระอรหันต์เลย ในที่สุดก็เป็นพระอรหันต์ ตัวอาตมาว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย การที่คนเราบวชบวชศึกศึกเนี่ย แต่ละคนก็มีเหตุผล แต่ละคนก็ มีกรรมที่จัดสรรไม่เหมือนกัน เราไม่สามารถที่จะเอาความคิดของเรา ไปตัดสินใครได้ เอาไปเป็นเอาไปเป็นเกณฑ์วัดคนอื่นให้เป็นมาตรฐานเดียวกันได้ ฉะนั้นเรื่องของการบวชบวชศึกศึกเนี่ย อาตมามีความเห็นว่าถ้าเกิดเขามีความพร้อม เขามีความพร้อม เขามีโอกาส เขามีตัวเลือก เราก็ควรที่จะปล่อยให้ไปเป็นสิทธิของเขา ช่วงเวลานั้นปีนั้นเขาอยากจะบวช กี่วันกี่เดือนกี่ปีก็ปล่อยเขาไป เขาจะสึกตอนไหนก็ มันก็เป็นสิทธิ์ของเขา หรือเขาจะกลับมาบวชใหม่หาจังหวะเวลากลับมาบวชใหม่อยากจะมาศึกษาพระธรรมอยากจะมา เรียนรู้ใหม่ เราก็ ปล่อยให้เป็นจังหวะชีวิตของเขาเราไม่ควรไปตัดสินเขา นะทุกวันนี้เราจะเห็น คนชอบตัดสินกันเยอะมากว่า บวชแล้วสึกบวชแล้วสึกเนี่ยคือ อยู่ทางโลกไม่รอดใช่ไหม ทำมาหากินไม่ได้ใช่ไหม ไปทางโลกไม่รอดก็กลับมาอาศัยผ้าเหลืองหากินอย่างนี้ เนี่ยความคิดแบบนี้อาตมาว่า เลิกไปเถอะอย่าอย่าเพิ่งไปตัดสินเขาแบบนั้นเลยแน่นอนว่าการบวชหากินน่ะ มันก็มีคนที่เข้ามาอาศัยผ้าเหลืองหากินแล้วก็มาประพฤติเสียหาย ประพฤติเรื่องฉาวทำให้ ศาสนาพุทธเสื่อมเสียชื่อเสียง สถาบันพระสงฆ์เราเสื่อมเสียชื่อเสียงเนี่ยมันก็มี แต่ถ้าเกิดเรามองอีกมุมหนึ่ง การที่ มีพระเข้ามาบวชเนี่ยมันก็เป็นเรื่องดีอยู่แล้ว ถึงเขาจะบวชบวชสึกๆแต่ว่าท่านเหล่านั้นไม่ได้มาประพฤติตนเสื่อมเสียไม่ได้มาทำเรื่องฉาว ไม่ได้ไม่ได้มาทำให้พุทธศาสนาเสียชื่อมัวหมองเนี่ย เราก็ไม่ควรไปว่าท่านนะ เราก็ไม่ควรไปว่าท่านนะหรือท่านอาจจะไม่มีที่ไปทางโลกแล้วจริงๆแล้วท่านมาบวชอาศัยผ้าเหลือง อาศัยผ้าเหลืองเพื่อที่จะได้มีข้าวกินแต่ว่าถ้าเกิดท่านปฏิบัติตนดีท่านมีศีล มีสมาธิมีปัญญาอันนี้เราก็ไปว่าท่านไม่ได้นะเป็นสิทธิ์ของท่านเลยแล้วก็ท่านก็เป็นบุคคลที่ถือว่าเป็นเนื้อนาบุญ ที่คู่ควรต่อการที่โยมนั้นจะเอาของมาถวาย การที่โยมนั้นจะ พนมมืออัญชลีไหว้ท่าน เป็นบุคคลที่คู่ควรต่อการต้อนรับ นะเป็นบุคคลที่คู่ควรต่อการทำบุญยกย่องเชิดชู ถ้าเกิดท่านบวชเข้ามาแล้วท่านปฏิบัติดีอ่ะ อันนี้ก็เป็น สิ่งที่เราสมควรที่จะ ยกย่องเชิดชูเราอย่าไปมองว่าอยู่ทางโลกเอาตัวรอดไม่ได้หรือว่าไม่มีที่ไปมาอาศัยผ้าเหลืองหากินอย่างเงี้ยไม่ได้เราก็เราก็ต้องดูที่ปัจจุบันด้วยปัจจุบันถ้าเกิดท่านประพฤติตัวดีท่านมุ่งแสวงหาธรรมด้วยหาทางหลุดพ้นด้วย อันนี้ใครไปล่วงเกินไปว่าท่านเนี่ยมันจะเป็นบาปกรรม ติดปากไปเปล่าๆแล้ววันหนึ่งเวลากรรมตัวนี้มันส่งผลให้กับชีวิตเรา เราจะกลายเป็นเหมือนที่เราไปด่าท่าน เราจะกลายเป็นเหมือนที่เราไปด่าท่านไปไปมามาชีวิตของเราวันหนึ่งก็ ติดขัด วันหนึ่งก็เอาตัวไม่รอดไม่มีทางไปเหมือนกันแล้วมันเป็นเวรเป็นกรรม เราควรจะมองให้มันหลากหลายแง่มุมนะแล้วก็ การบวชบวชศึกศึกทุกวันนี้มันก็มีเหตุปัจจัยหลากหลายมันไม่ใช่แค่ว่า มันไม่ใช่แค่ว่าเอออยู่ทางโลกก็เอาตัวไม่รอดอย่างเงี้ย มันมีเหตุปัจจัยหลากหลายมาก บางคนก็มีภาระหน้าที่อย่างอื่น มีภาระหน้าที่อย่างอื่นที่มีเวลาจำกัดการบวชเข้ามามีเวลาจำกัดแต่ว่าใจเนี่ยอยากจะ บวชอยากจะปฏิบัติธรรมแต่ว่าเวลามันมีเท่านี้ก็บวชเท่านี้ บวชห้าวันเจ็ดวันเดือนหนึ่งพรรษาหนึ่ง แล้วก็สึกออกไป พอมีโอกาส ใหม่มีเวลาใหม่ก็อยากจะกลับเข้ามาบวชอีกแล้วทุกวันนี้การที่เรามีความเชื่อว่าพระที่สึกไปแล้วเนี่ยเราอาจจะมีความคิดว่าท่านก็คงไม่ได้บรรลุธรรมหรอก ถ้าท่านบรรลุธรรมแล้วท่านจะไม่สึก ในตัวความคิดของอาตมาอาตมามองว่า มันก็มีความจริง มันก็มีความจริงส่วนหนึ่ง คือบางคนก็สึกไปด้วยอำนาจของกามราคะ อยากสนุกเพลิดเพลินในกามคุณ บางคนก็สึกไปด้วยภาระหน้าที่ เป็นลูกคนเดียว ต้องดูแลพ่อแม่พ่อแม่เจ็บป่วยไม่มีใครดูแลท่านจะปล่อยให้ท่าน อยู่บ้านไม่มีใครดูแลอย่างนี้มันก็ มันก็ไม่ได้มันก็จะต้องสึกไปทำพระทำหน้าที่อันนี้เราก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ บางคนเนี่ยเป็นพระสูงอายุแล้ว คนแก่ ทุกท่าน บ้านไหนบ้านไหนมีคนแก่ทุกคนเฒ่าคนแก่ท่านก็รู้ว่าเป็นอย่างไร แน่นอนว่าเขาไม่สะดวกหรอกท่านเหล่านี้พระเหล่านี้ท่านไม่สะดวกที่จะปฏิบัติอยู่ในกฎระเบียบของวัดซึ่งทุกวันนี้อะไรมากมายบางทีกฎเกณฑ์บางอย่างก็ มันเกินพระธรรมวินัยไป มันเกินพระธรรมวินัยไป ถ้า พระที่ท่านมีอายุเหล่านั้น จริงๆนะท่านไม่ได้อยากจะสึกหรอกที่ท่านสึกนะ แต่ที่ท่านสึกเนี่ยเพราะว่า ท่านก็มีทางเลือกของท่าน มีทางเลือกมีบ้านอยู่มีลูกหลานดูแล อย่างเงี้ยท่านก็สึกไป ไปอยู่ในสถานที่ที่มันเหมาะสมกับท่านที่ที่ท่านอยู่แล้วมันสบายใจมันไม่กดดัน มันไม่มันไม่ต้องมาคอยปฏิบัติอะไรตามกฎที่มันไม่เอื้อต่อสภาพร่างกายของท่าน เนี่ยปัจจัยมันมีหลากหลายมาก นะส่วนเรื่องของการที่บอกว่า สึกพระที่บวชมานานๆแล้วสึกเนี่ยคงไม่ได้บรรลุธรรมหรอกเราไม่สามารถที่จะไป ประมาทท่านได้อย่างที่บอกว่าการสึกของพระเนี่ยมันมี หลากหลายเหตุปัจจัย บางท่านเนี่ย บางท่านเนี่ย ถึง กายจะไม่ได้ออกจากกามแต่ว่าใจท่านออก กายท่านยังอยู่กับโลกยังเป็นฆราวาสอยู่กับรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสแต่ว่าใจท่านออกจากกามไงใจท่านไม่ได้ยึดติดนะพระพุทธเจ้าก็ได้ทรงตรัสเอาไว้บุคคลสี่ประเภทใช่ไหมบางคนเนี่ยมี กายออกออกจากกามแต่ใจไม่ออกบางคนใจออก กายไม่ออกบางคนกายออกใจก็ออกไปด้วยบางคนกายไม่ออกใจก็ไม่ออกด้วย เนี่ยอย่างนี้ก็มีเราไม่สามารถที่จะไปตัดสิน ไปตัดสินท่านได้ มันมันเป็นช่วงเวลาที่ ของพวกนี้มันอยู่ที่ตัวบุคคล ฆราวาสบางคนเนี่ย กิเลสเบาบางกว่าพระก็มี นะฆราวาสบางคนเนี่ย กิเลสเบาบางกว่าพระก็มีพระที่มีกิเลสเบาบางจนถึงบรรลุธรรมบรรลุธรรมเนี่ยก็มีซึ่งเราไปประมาทท่านไม่ได้เลย ฉะนั้นเรื่องการ บวชบวชศึกศึกเนี่ย เราก็มองให้เป็นเรื่องที่ เออเราก็มองแบบแยกแยะให้มันเป็นกลางๆนะ จริงๆแล้วเนี่ยการบวชบวชศึกศึกเนี่ยถ้าเกิดท่านบวชเข้ามาแล้วท่านมุ่งแสวงหาธรรมปฏิบัติธรรมประพฤติธรรมมีศีลเนี่ย แม้บวชแค่วันเดียวอะชีวิตท่านยังประเสริฐกว่า คนที่บวชมาทั้งชีวิตแต่สุดท้ายก็ทำเรื่องฉาวทำเรื่องเสื่อมเสียให้กับวงการพุทธศาสนา อันเนี้ยเราก็ต้องมองให้มัน หลากหลายแง่มุม ว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยวัตถุประสงค์การบวชของแต่ละคนเนี่ย มันก็มีหลากหลายกันไปมีทั้งดีบ้างทั้งไม่ดีบ้าง แต่ ที่เราจะ รู้ได้ดีที่สุด ก็คือการที่เราดูณปัจจุบันขณะของเขาปัจจุบันเขาบวชแล้วเขาเป็นอย่างไรถ้าเขาบวชแล้วเขาปฏิบัติดีไม่เสื่อมเสียอะไรเขาสึกไปเขาจะกลับมาบวชใหม่มันก็เป็นสิทธิ์ ของท่านเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลย มันก็เป็นสิทธิ์ของท่านเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องกลัวว่าใครจะพูดว่าอย่างไรเรารู้ตัวเราดี เราไม่ต้องไป แคร์ คำพูดใครคือเราต้องเป็นตัวของตัวเองอะ อย่างนี้คือการเป็นตัวของตัวเองถ้าบวชแล้วปฏิบัติดี ถึงจะบวชแล้วสึก สึกบวชบวชสึกเป็นสิบยี่สิบรอบถ้าเกิดมีความพร้อมเข้ามาปฏิบัติดีไงชีวิตก็ไม่ขาดทุนนะก็ถือถึงเหมือนกับได้มาสั่งสมนะสั่งสมบารมี มีโอกาสก็เข้ามาเหมือนกับการเข้าวัดฟังธรรมอ่ะ เราก็ไม่ได้จะอยู่ในวัดฟังธรรม ตลอดชีพสักหน่อยใช่ไหมเราก็ยังมีกลับบ้านไปทำงานทำธุระไปเที่ยวที่อื่นบ้าง มีเวลามีโอกาสก็เข้ามาวัดมาปฏิบัติธรรมมาเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นเราก็อย่าเพิ่งไปตัดสินใคร อย่าเพิ่งไปตัดสินใครโดยที่เรา ยังไม่ได้รู้ตามความเป็นจริง บางทีเราไปเชื่อคำพูดของคนที่เขาพูดต่อๆกันมาความเชื่อที่ยาวนานมาแล้วซึ่ง มันมองแค่แง่เดียวมุมเดียว มันเอาแค่ความคิดของคนคนเดียวมาเป็นเกณฑ์วัดคนอื่นเนี่ย มันไม่ได้ นี่ก็ขอฝากไว้ ประมาณนี้นะเรื่องของการบวชบวชศึกศึกเนี่ยถ้าเขาบวชมาแล้วเขาไม่ได้ทำความเสื่อมเสียอะไรเขาตั้งใจปฏิบัติธรรมเนี่ย อันเนี้ย ต้องสาธุอนุโมทนาแล้วก็จะต้องอุดหนุนท่านต้องสนับสนุนใส่บาตร ถวาย เอ่อเขาเรียกว่าอย่างไรปัจจัยสี่อาหารบิณฑบาตเสนาสนะบำรุงท่านให้ดีเพราะว่าถือว่าท่านเป็นเนื้อนาบุญของพระพุทธศาสนา